กลับมาวันนั้นที่เคยพ้อเห็ดดำพี่น้องนี่ก็พ้ออีกแล้วเนี่ย นี่โอ้ย โอ้ย นี่เบิ่งแน่ เอาเห็นบ่บอกแต่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ก็บ่ได้ อันนี้มันเฒ่าแล้วปล่อยมันอันไหนมันเฒ่าก็ปล่อยมัน นี่ เอา มันคือมาคักแต่ปีนี้แหม เอาเห็ดดำหลายอีหลีดิปีนี้พี่น้องเอ้ยข่อยโชคดีป่านี่ อันนี้มันมันซุ่มมัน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 ก็เลยบ่เป็นเบิ่งบ่คือแห้งนะจ๊ะมันซุ่มเบิ่งแหน่ มันก็เลยคือเปียกตลอดนะ อู้ยเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย นี่แหละเฮา บ่ได้บ่ได้มาเบิ่งมันนั่นบ่อนบ่อนที่พ่อเก็บหลายๆบ่ได้มาเบิ่งมันน่ะโอ้ย โดนเติบ เฮาบ่ได้เข้าป่าทุกมื้อเนาะเออ นี่เบิ่งแหน่ ใหญ่อีหลี ใหญ่อลังการเบิ่งแหน่ โอ้ย เอาอีหลี ก็มันใหญ่คักใหญ่แน่แท้ล่ะ บ่คิดว่าสิมาพ้อมันอีกแหมพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ ป๊าดติโต ใหญ่ใหญ่คักใหญ่แน่ บ่คิดว่ามันสิมาออกมาอีกเนาะ แหน่เด้อสิให้เบิ่งคักๆพี่น้อง เอ้ย แหน่ ใหญ่งามอีหลีอู้ย งึดหลายงึดหลาย คิดว่ามัน แซ่บเนาะ อันแล้วแต่คนมักดอกแต่ข้อยมักอีหลีข้อยยอมรับว่าข้อยมักมันแซ่บมันงามเห็ดดำอันนี้ นี่ โอ้ย คิดว่าสิบ่พ้อมันอีกเนาะ ไผสิไปคิดว่าสิบ่พ้อมันอีก นึกว่ามันสิบ่ออกอีกนะ มันก็ มันก็ออกมีให้เห็นนะเรื่อยๆของเนี่ย เฮ้ย Hitta mer.
Nej.
Några. โอ้เนี่ย Det är jättestor vi inte komma här längre นะ
Mm.
มึงเนี่ยมึงเบิ่งเบิ่ง โอ้ยดีใจคักพี่น้องเอ้ย
Jag också.
ว้า อ๋อ มึงสิคอยไปเด้อพี่น้อง ว้ายยายยาย มึงเนี่ยเอ้าอันนี้แห้งแล้ว แห้งแล้วก็บ่เป็นหยัง ว่าสิบ่ได้มาย่างมาเบิ่งมันเด้ ก็เลยเออแวะมาเบิ่งมันจักหน่อยมันก็บ่ไกลกันกับบ่อนที่พ้อน่ะ นี่เห็นไหมแม่นแล้วเด้อน่ะดำๆเดี๋ยวเห็นบ่จ้ะ <laughs> มันเย็นหลายอากาศก็ เนาะ สิบโมกแน่จักหน่อยมันอากาศมันเย็นจ้ะพี่น้อง เนี่ย อื้อทุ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  โอ้โห <laughs> ห้องอยู่ผู้เดียว แม่โอ้ย เอ้า ปาดมันก็ แสดงว่ามัน อยากออกมาเรื่อยๆเนาะเนาะโอ้ยเนาะ ให้เว้าดูกะ อย่าว่ากันเด้อจ้ะนี่ นี่ บ่มีแนวสิใส่ละบาดนี่ อือโถ เนี่ย มันบานเต็มนี่ บานจนว่าแบบบ่งามแล้วแหละ แต่แซ่บแซ่บ เบิ่งไปเบิ่งมาก็คล้ายๆ เห็ดอิหยังวะ นี่ บานเต็มที่เลย ดอกน้อยมัน โอ้ยว่าไม่เก่งนั่นเด้อเนาะ ฮะ
Mm.
ฮะฮะ
Mm, jag också så.
อุ้ยผัดแล้วแล้ว คิดว่ามันสิมาออกมาอีกพี่น้องเอ้ย นี่บอลมันก็ เห็ด เห็ดดำปีนี่ อลังการ เอ๊ะ พู้นน่ะ อันใดเอาบ่ได้ก็บ่เอามันน่ะนะอือฮึอือนี่ก็แม่นนำพี่น้องเบิ่งแหน่งามมันมันนี่มันมันมันซุ่มมากจ้ะนี่นี่อืมงามอยู่ Jag har inte kolia för
Ska du få med dig det?
Oh my god. Eller som du du kastar หรือเปล่าที่รักมันคงมาอุบ
Inte.
Nej, jag tror har en nya นะกล่องทรายเร็วก็ขอโทษด้วยจ้ะอือฮึอือแน่ที่ดอกใหญ่คักใหญ่แน่แท้นี่เอาให้เบิ่งอีกรอบเบิ่งแหน่สิได้ถ่ายรูปไว้นำนะจ๊ะนี่พวกนี้มันพอเรื่อยๆอยู่เออเงือดหลาย นี่ เก็บไปใส่กล่องมันไว้กันคันมันบ่หนาวนี่มันก็สิออกเรื่อยๆอยู่นี่เนาะนี่นี่กองหนึ่งเด้อพี่น้องบ่งามเบิ่งบ่งามดอกนี่นี่กองหนึ่งเห็ดดำพู้นกองหนึ่งดำขมึมอยู่พู้นอยู่ลอกกระตาพู้นมันเก่ามันจ้ะมันเก่ามันก็พอแฟนเราเก็บไปแล้วมันก็พอได้อยู่บ่อนเก่ามันน่าเชื่อว่ามันสิขึ้นหลายรอบตั่วล่ะเนาะอุ้ยงามอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ เบิ่ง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  โอ้ยอยากขึ้นแท้น้อเพิ่นก็สิว่าเนาะ มันก็อาจสิขึ้นแต่ หลังจากเก็บไปได้สี่ห้ามื้อมันก็สิขึ้นนั่นแหละแต่เราก็บ่ได้มาเลยนะ อืมงามคักพี่น้องอุ้มนี่ก็ได้ เฮ้ย เบิ่งเถอะ เห็ดแตดำอืม สละเห็นแวบๆอีกอยู่ เออ งาใหม่มันก็ขึ้นเห็นบ่ มันขึ้นแต่มันแก่ละอันนี้นะ มันสิขึ้น บางเที่ยเราเราบ่เห็นว่าเนาะมันดำ แล้วมันก็สิขึ้น เห็นบ่ พวกนี้มันก็ยังอ่อนอยู่นี่ นี่ดอก นี่ก็ยังอ่อนอยู่นี่ เอ้า เอามันหลายอีหลีเดะเห็ดนี่เนาะโอ้ มันโอ้แม่น เออ เห็นแนวเห็นแน่ก็ ว่ากันเด้อพี่น้องยื้อไกลโฟกัส นี่เห็นบ่ล่ะ โฟกัสยากแท้น้อเข้ามาในอุ้มไม้แหมจ้ะ อือฮึ เห็ดทั้งนั้นจ้ะพี่น้องเอ้ย อ่ะ เซาซอยนี้ล่ะ แค่นี้ล่ะ เมื่อยละ